สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ ก็จะมาเปลี่ยนโซ่ซะหน่อย พอดีว่าโซ่ดังครับ อันนี้ก็เป็นโซ่ของ mt15 ครับ ซื้อยี่ห้อนี้มา อาร์ เค อันนี้ผมใช้เบอร์ สี่สองแปด เอา หนึ่งร้อยสามสิบสอง ข้อมา ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีประแจบล็อกเบอร์ สิบเก้า แล้วก็ด้ามต่อ ก็ประแจบล็อกตัวเล็กเบอร์ แปด เอาไว้เปิดกาบตรงนู้น มีประแจเบอร์ สิบเจ็ด แล้วก็ประแจเบอร์ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เอาไว้ปรับตั้งโซ่นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูวิธีการเปลี่ยนโซ่กันเลยดีกว่า เปลี่ยนง่ายครับ ไม่ยาก ขั้นตอนแรกเราก็จะใช้ประแจบล็อกเบอร์ แปด ขันเปิดกาดสเตอร์หน้าออกก่อนนะครับ ขันเลย ไม่ยากครับ คลายน็อตสองตัว ต่อด้ามบล็อกเพื่อที่จะหมุนง่ายๆ เพราะว่าเราต้องเอาโซ่เก่าออกและเอาโซ่ใหม่ใส่ลงไปแทน สามารถทำได้ด้วยตัวเองเลยครับ ถ้ามีอุปกรณ์ นี่ครับ ถอดเสร็จแล้ว เปิดฝาครอบสเตอร์หน้าออกมา นี่ เราจะหาข้อต่อโซ่ นี่ ก็คือตรงนี้ ตอนนี้มันอยู่ด้านบน เราต้องขยับรถให้ข้อต่อมาอยู่ด้านล่าง เพื่อที่เราจะได้ทำการถอดได้ง่ายขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ขยับรถข้อต่อโซ่ตรงนี้มันมาอยู่ด้านล่างแล้ว เราสามารถที่จะถอดได้แล้วนะครับ เราจะใช้ประแจบล็อกเบอร์ สิบเก้า กับประแจปักตายเบอร์ สิบเจ็ด นะครับ เพื่อที่จะถอดน็อตเพลาด้านซ้ายกับด้านขวาออก อันนี้รถผมฝั่งท่อไอเสียจะเป็นประแจบล็อกกอกแกกเบอร์ สิบเก้า นะครับ แล้วก็ฝั่งสเตอร์โซ่จะใช้เป็นประแจปักตายเบอร์ สิบเจ็ด นะครับเราไม่ต้องคลายออกจนต้องถอดเพลาออกไปเลยนะครับ เราคลายแค่ให้มันมีพื้นที่แคบเหลือระยะที่เราจะสามารถปรับตั้งสเตอร์หลังได้นะครับ เพราะว่าเราจะเอาไว้ปรับตั้งโซ่เวลาโซ่เรามันหย่อนหรือตึงมากเกินไปนะครับ เราสามารถเลื่อนปรับขยับตรงหางปลาตรงนี้ได้เลย ขั้นตอนต่อไปให้เรามาดูหางปลาตรงนี้นะครับ เราจะใช้ประแจปากตายเบอร์ สิบ กับ เบอร์สิบสองนะครับในการขัน ให้เราขันนะครับเพื่อที่จะล่นระยะของสเตอร์หลังเข้าไปนะครับ เราจะได้ใส่โซ่ใหม่ได้ง่ายๆเริ่มขันเลยนะครับ เราต้องคลายตัวเมียมันออกก่อนนะครับเพื่อที่เราจะขันตัวผู้เข้าไปได้ มันจะได้มีระยะแก็บของมัน ก็ทำแบบนี้นะครับขันไปทั้งสองฝั่ง เราจะใช้ครีมตัวเล็กนะครับเพื่อที่จะปลดสลักข้อต่อโซ่ออกมา เราจะถอดโซ่อันเก่าออกเนี่ยครับกดลงไป นี่ พอสลักมันหลุดออกเราก็ถอดออกเลยครับถอดสลักเก่าออก มือก็จะเปื้อนหน่อยนะครับ ขั้นตอนนี้ถ้ามีถุงมือก็จะง่ายสะดวก นี่ครับ สลักของเก่ามัน จะเป็นแบบนี้ จากนั้นเราก็ดึงโซ่อันเก่าออกได้เลยครับ เราก็มาแกะโซ่อันใหม่ใส่กันโซ่ใหม่เขาก็จะอัดจระบีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มือเลย มันก็จะเปื้อนหน่อยนะครับ โอเค ผมก็จะเอาโซ่อันใหม่นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ต่อไปพอเราใส่โซ่เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เตรียมใส่สลักได้เลยครับ ตอนนี้ผมก็ใส่สลักตัวผู้เข้าไปแล้วแล้วก็เตรียมล็อก นี่ครับ ให้เราเอาตัวอักษรที่เป็นหมายเลขนะครับคำว่า สี่สองแปด เอช นะครับ เบอร์เอาออกมานะครับ แล้วก็ใส่ลงไป จากนั้นก็จะมีสลักล็อกครับ นี่ ใส่ลงไปเหมือนเดิมเลยครับแล้วก็เอาครีมครับบีบ ผมเอาผ้ารองหน่อยเพราะว่ามือผมเปื้อนจระบีแล้ว เนี่ยครับหนีบเข้าไป อันนี้ก็คือ เราก็เปลี่ยนใส่โซ่ตัวใหม่ เป็นที่เรียบร้อยพอขั้นตอนต่อไป เราก็จะทำการปรับตั้งโซ่ตรงนี้นะครับโดยใช้ประแจเบอร์ สิบกับเบอร์สิบสองนะครับ เอาตามความตึงหย่อน ที่เขาระบุมาข้างเพจตรงนี้ก็ได้ครับ หรือว่าแล้วแต่เราใช้ระบบจิตสัมผัสประสบการณ์ของเราก็ได้นะครับผมก็จะใช้ประแจเบอร์สิบสองกับเบอร์สิบนะครับ ในการ ขันหางปลาให้มันดันสเตอร์หลังออกไปเพื่อให้โซ่มันตึงนะครับ ระยะโซ่มันก็จะตึงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เวลาตั้งเราก็ไม่ต้องตึงมากนะครับ ให้มันเหลือระยะหย่อนหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเรา ใช้รถไป สักระยะหนึ่งเดี๋ยว โซ่เขาก็จะหย่อนนะครับ ถ้าเราไม่อยากเปลี่ยนโซ่บ่อยนะครับ พอโซ่หย่อนยาวมากจัดอะซื้อตัวตัดโซ่ติดบ้านไว้ก็ดีนะครับ ฝั่งนู้นก็ขันเหมือนกันนะครับ พอเราปรับตั้งได้ความตึงหย่อนที่โอเคแล้วนะครับ เราก็ใช้ ประแจปากตายเบอร์สิบเจ็ดกับบล็อกเบอร์สิบเก้านะครับขันน็อตเพลา ทั้งสองฝั่งนะครับให้แน่นนะครับ สำหรับความตึงหย่อนผมเอาเท่านี้นะครับ แล้วแต่ชอบเลยครับเราก็ใช้ ลูกบล็อกเบอร์แปดนะครับ เพื่อปิดฝาครอบสเตอร์หน้ากลับไปเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องอัดแน่นมากนะครับ เอาแค่ตึงมือเพราะว่าเป็นพลาสติกเดี๋ยวแตก โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จ ขั้นตอนการเปลี่ยนโซ่ Yamaha เอ็ม ที สิบห้า เรียบร้อยนะครับ พอดีว่าวันนี้เป็นวันหยุดไงผมก็เลยมาทำคลิป ให้ดูวิธีขั้นตอนการเปลี่ยนเองนะครับ บางทีบางฉากมันอาจจะไม่เหมือนกับวิธีของช่างที่ร้านนะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าผมไม่ใช่ช่างนะครับ ผมก็เป็น คนขี่รถปกติทั่วไปที่อยากจะ หัดลองเปลี่ยนเองนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียค่าช่าง นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์มาให้ด้วยนะครับ